ตอนนั้นยัน มาจากกล่องนี้มาเถอะ
สวัสดีค่ะ มีที่อยู่กันแล้วนะคะ อยู่ใต้เตียงค่ะ เฮ้ยบักหลาอยู่นี่ล่ะบ่เนี่ยบักหลาบ่ขึ้นเฮียนน่ะ
เออออกมา ข้าวตอก
บักหลาบ่ออกแล้วบักหลาอยู่นี่ล่ะ
มันอยู่นี่เด้อสันนะ นี่นี่เอาดากบังกล่องตึงนึงเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยสาคูมาเฮ็ดบักหลาบักหลาเจ็บ ออกไป ไอ้สาคูออกไปเฮ็ดบักหลาโอ้ยโมยากเหรอวะ ไม่ได้ค่ะอยากเล่นนะคะอยากกวนนะคะออกไปสาคูออกไปบังพัดลมโอ้เหม็นด้วย ไม่ได้ค่ะอยากอยากกวนค่ะ ออกไป โอ้ยสาคูออกไปเมื่อกี้กาวออกไปยังว่าบังพัดลมยังว่าออกไปแม่ ออกไปสาคู ไม่ได้ค่ะจะเล่นนะขอเล่นหน่อยค่ะโอ้บ่เล่นออกไปโอ้ยบังพัดลมมาออกไป บังพัดลมเลยออกยากแต่ว่า ไอ้ไม่ได้ค่ะกระตากไปเยอะค่ะเลียเอาเล่นเล่นเล่นออกไปสาคูออกไปกลาห้อนออกไป บักหลาได้มองยู่ไหมเราเนี่ยไปออกไปที่ของบักหลาดิเนี่ย
มาแย่งที่เขาสาคูนะที่สาคู
ออกไปออกไปไอ้สาคูออกไปบักหลาห้อนบักหลาสิพัดพัดลม ไม่ค่ะอยู่ด้วยกันนะคะข้าตากบ่อยากอยู่น้ำออกไปตัวเหม็น ไป ไปออกไป เฮ้ยนี่นี่เฮ็ดคืนเลยเฮ็ดบักหลาดีนักเฮ็ดบักหลาดีนักเนี่ยเนี่ย เฮ้ยอย่านะคะ นี่เฮ็ดบักหลาดีนัก
จำที่นั่นไว้มันเขาได้เพียง
นี่ กวนนะบักหลาเอ้ยสาคูเนี่ย เล่นกันนะคะเล่นกันเบาๆค่ะข้าตา บักหลามีเรายังว่าโอ้ยไอ้มันนั่งฮอนไหมสาคูออกไป ย้ายออกไปสาคู ไปกัดหัวบักหลาอยู่เนี่ยโอ้นี่นี่ขย้ำมันเลยนะคะขย้ำก็ตอกเนี่ยบักหลาไว้กันเหรอวะมาแม่เล่นละ อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
นี่นี่
เนี่ย เนี่ย
อ่อนละอ่อนละ เนี่ยฮะ สาคูน้องเหนื่อยแล้วนั่นน่ะสาคู
ไม่ได้ค่ะสาคูไม่เหนื่อย
ฝุ่นแล้ว
จำเลย
ออกมาแล้วมันเหนื่อยแล้ว
ไม่ค่ะสาคูจะเล่น
ออกมาสาคูเขาตอกออกมา
ไอ้สาคูมันกวนบักหลาเหนียวบนออกไปป้าป๋า บักหลาลำค คาญแล้วเนี่ยบักหลาฮ้อน ออกไปสาคูบักหลาสิออกเลยออกไป ไม่ค่ะ
นี่นี่ เดี๋ยวสวบ
ใส่เลยบักหลาสวบสิ
นั่น ออกมาสาคู
ไม่ค่ะ
เนี่ย อ่าไม่ไม่ไม่แอะ
อย่าคูสาคูนะคะ เฮ้ยบักหลายิ่งเขียวใส่เราเนี่ยออกไป โอ้ยบอกรู้รู้เรื่องเว้ย ออกไปไปก่อนนะครับ อี พี นี้บักหลาลำคาญในสาคู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บักหลาน้ำนะครับ อี พี นี้บ๊ายบาย